ครับวันนี้ครูต้าก็จะมารีวิวเรื่องการขับรถ หาสนามนะครับพื้นที่ให้ชัวร์ นะครับว่าจะไม่มีอันตรายเกิดขึ้นกับรถเรานะครับแล้วก็หาพื้นที่ดีๆนะครับ หาพื้นที่ที่ไหนก็ได้นะครับสักแห่งหนึ่งแล้วก็มีเทรนเนอร์ด้วยนะครับนั่นก็คือคุณครูที่จะสามารถบอกแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ แนะนำก่อนขับรถนะครับต้องรู้จักรถยนต์เราก่อนว่าอุปกรณ์ต่างๆมีอะไรบ้างนะครับผม เช่นกันวันนี้ผมก็ จะมารีวิววิธีการขับพื้นฐานเบื้องต้นให้ดูก่อนนะครับ พร้อมแล้วก็มาดูกันนะครับ ครับผมเมื่อกี้ก็ ในสนามนะครับ ก็เห็นแล้วว่าการขับนั้นก็มีการดูหวาดเสียวเล็กน้อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ขับนะครับ ผมแนะนำว่าให้รู้จักอุปกรณ์กับรถก่อน นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ลองทำอะไรดูในที่พื้นที่ที่มันแบบว่า กว้างๆนะครับ แล้วก็โยกไปโยกมานะครับ เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้มันคุ้นกับอุปกรณ์ในรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ ระบบเบรก ระบบคันเร่ง ระบบการใช้พวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการหมุนพวงมาลัยนะครับ ในขณะที่ รถค่อนข้างเร็วนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ ตอนนี้ผมเข้าเกียร์ถอย นะครับ มีการใช้พวงมาลัยในขณะถอยด้วยนะครับ ถ้ามันไม่ตรงนะครับ เราอยากให้รถเราอยู่ตรงไหนนะครับ ให้เราคิดก่อนนะครับ เบื้องต้นคือให้เรารู้จักคิดเองก่อนว่ารถจะไปยังไงมายังไงนะครับ ไม่ใช่มั่วนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ การใช้พวงมาลัยนะครับ สาวไป แล้วก็คืนพวงมาลัยนะครับ ให้ตรงนะครับ ตอนนี้คือได้เห็นแต่ฉากที่ผมใช้พวงมาลัยนะครับเนี่ยวิธีการนะครับ แล้วก็จับพวงมาลัยให้มั่นคงนะครับ นี่ดูนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทฤษฎีเดินหน้าตรงถอยหลังตรงนะครับ เวลาที่รถเร็วนะครับ การหมุนพวงมาลัยก็จะเร็วไปด้วยนะครับ สังเกตที่ภาพนะครับ สังเกตที่ภาพรอบๆข้างรถนะครับ ว่ารถมันเร็วนะครับ ตอนนี้ผมใช้พวงมาลัยไว้อยู่นะครับ เห็นไหมครับว่ารถมันเร็วนะครับ การหมุนพวงมาลัยก็ รถเร็วพวงมาลัยก็เร็วตามรถไปด้วยนะครับ หมุนเร็วจนแบบมันหมุนจนค้างไว้แล้วมันหมดนะครับ แล้วรถมันก็จะเหมือนกับว่ารถดิฟนะครับ ดูนะครับรอบๆข้างนะครับ เนี่ยมีการใช้พวงมาลัยค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าต้องปลอดภัยด้วยนะครับ คนเรียนนั้นจะต้องรู้ว่าตัวเองทำอะไรนะครับ เนี่ยการใช้พวงมาลัยนะครับ ดูอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าไม่เข้าใจอะไรนะครับ แต่ว่าคนเรียน จะต้องทำความเข้าใจกับเรื่องระบบพวงมาลัยตัวเองนะครับ ว่าพวงมาลัยนั้นหมุนได้ประมาณกี่รอบนะครับรถแต่ละคันนะครับผม เนี่ยนะครับ แล้วทำยังไงถึงเราจะรู้ว่าพวงมาลัยตรงไม่ตรงนะครับเราก็ไปเรียนรู้นะครับวิธีการง่ายๆนะครับเรียนรู้ด้วย ที่เรามีอยู่นะครับรถยนต์ที่เรามีหรือว่ารถเพื่อนหรือว่ารถใครก็ได้นะครับถ้าเราไม่อยากมาเรียนนะครับถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับมหาสารคามทุกพื้นที่อยากเรียนกับครูต้านะครับโทรหากันได้นะครับกิ้งก้างกันเข้ามาได้นะครับ รับสอนทุกพื้นที่นะครับ ทางจังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่จังหวัดไหนใกล้เคียงอยากจะเรียนด้วยนะครับขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ นะครับมาคุยกันก่อนนะครับมาคุยกัน ถ้าชอบวิธีการสอนสไตล์ของผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0883350072 นะครับ ข้างหน้าก็ ตอนนี้ผมก็ ออกมาตามถนนจุดต่างๆแล้วนะครับก็สังเกตว่า เป็นพื้นที่กว้างนะครับพื้นที่ทั่วไปที่สามารถ ที่จะเอาไปสอนได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ลานอะไรก็ได้นะครับที่มันกว้างๆนะครับผมรับประกันนะครับว่ามาเรียนกับผมแล้ว เป็นแน่นอนนะครับ ทุกคนนะครับทุกคนถ้าคุณไม่เป็นคน อะไรยังไงหน่อยนะครับ ตื่นเต้นตื่นกลัวเกินไปก็ครูต้าก็รับแก้ไขปัญหานะครับ ใครเป็นอะไรแบบไหนนะครับเป็นคนขี้กลัวเป็นคนขี้ตื่นอย่างเงี้ยนะครับรถผ่านมาบางคนก็เหยียบคันเร่งตื้อใส่เขานะครับ เราก็ดูให้ดีนะครับ นี่จะเลี้ยวขวานะครับดูซ้ายดูขวาให้ดีนะครับมีรถมาพร้อมกัน นี่แหละครับ ดูพื้นที่ให้ดีนะครับเวลาจะไปไหนมาไหนนะครับเราดูด้วย เปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งมันจะดีมากมันจะเป็นการฝึกตัวเองนะครับเวลาเลี้ยวซ้ายก็เปิดไฟซ้ายนะครับผม อันนี้เป็นวันชิลนะครับวันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับแต่เป็นวันที่เป็น ช่วงของ มหาลัยก็เหมือนจะปิดแต่ ก็ปิดเทอมไม่ได้ปิดเทอมนะครับตอนนี้เริ่มเปิดเทอมแล้วนะครับ คนน้องๆนักศึกษาก็กลับบ้านกันครับตอนนี้ผมจะเลี้ยวขวานะครับ ก็เปิดไฟขวาไว้แล้วก็ระวังนะครับซ้ายขวาเวลาขับรถมือใหม่นะครับดูให้ดี เรามานั่งดูนะครับซ้ายกับขวามีรถมาหรือเปล่านะครับ ถึงแม้ว่ารถจะมารถจะอะไรยังไงนะครับถ้าเรามั่นใจตัวเองนะครับเราดูด้วยนะครับที่ ว่าเราจะทำยังไงกับสถานการณ์ต่างๆนะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับบางทีออกมาแล้วบางคนก็ตื่นนะครับไม่มีประสบการณ์นะครับดูน่ากลัวนะครับ บางคนก็เหยียบคันเร่งมั่วอะไรมั่วไปหมดนะครับเพราะฉะนั้น แนะนำให้มาเรียนนะครับถ้าไม่เป็นนะครับ
แฟนกัน เป็นทุกวัน
อันนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับทั่วไป ถนนใหญ่นะครับ เส้นทางหลักมุ่งหน้ามหาสารคามนะครับผม เนี่ยดูป้ายนะครับเวลาไปไหนมาไหนก็อ่านป้ายด้วยนะครับถ้าเราจะขับรถเราต้องเป็นคนที่สังเกตนะครับสังเกตว่า ป้ายนั้นไปไหนอะไรยังไงครับด้านหน้าก็เห็นไหมครับระวังรถระวังคนให้ดีนะครับ มีอะไรที่ประสบการณ์นะครับเรียนรู้ได้จากที่ไหนนะครับมาเรียนรู้ได้ จากที่ผมสอนนี่นะครับผมจะสอนให้ได้ประสบการณ์ตั้งแต่การคิดเองนะครับการคิดเองทำเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็มารอฟังแล้วก็คำอธิบายจากสถานการณ์จริงนะครับว่า ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่ละอย่างในการขับเราจะแก้ปัญหายังไงจุดไหนเรื่องจอดเรื่องถอยเป็นยังไงเรื่องเดินหน้าถอยหลังเป็นยังไงนะครับถนนหนทางปลอดภัยหรือเปล่าผมแนะนำได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มาเรียนกับครูต้านะครับรับประกันเรื่อง ว่าขับรถนี่เป็นแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ รถมันเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับบางคนก็ตื่นนะครับเก่งไปหมดนะครับขาสั่น ตัวเก่งนะครับมือก็เก่งไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น หลายอย่างที่ต้องเรียนรู้นะครับไม่ใช่ว่า มาตัดสินใจเรียนปุ๊บก็จะมาเร่งว่าขอจะไปสอบใบขับขี่พรุ่งนี้ได้ไหมคะอะไรอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้ได้ไหมครับอะไรอย่างนี้นะครับผมก็บอกว่าให้คุณมาเรียนก่อนนะครับคุณจะรีบมาจากไหนก็ นั่นแหละยิ่งรีบยิ่งดีครับยิ่งรีบยิ่งดีแต่ว่าให้รีบรีบให้มันถูกต้องอย่างเช่นว่าตัดสินใจรีบตัดสินใจให้มาเรียนอะไรอย่างนี้นะครับมันจะได้ไม่ต้องมา เวลานั้นก็ มาพูดว่าหนูรีบอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ผมเข้าใจปัญหาของทุกๆคนนะครับว่าเวลาเราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งก็อยากได้นะครับ แล้วก็เรื่องอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องซื้อใบขับขี่นะครับไม่ต้องมาปรึกษานะครับเพราะว่าผมไม่อยากรับคำปรึกษานะครับนั่น สนับสนุนด้วยการให้คุณขับรถเป็นแล้วก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็พาไปสอบใบขับขี่นี่คือสิ่งที่เราทำอยู่มานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตัดสินใจให้ดีนะครับประสบการณ์นี้หาจากที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับมีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับ มาไม่ถึงให้โทรหานะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มา ตาม จุดนัดพบนะครับจุดนัดพบที่เราจะนัดกันว่าเราจะนัดกันตรงไหนนะครับ สำหรับเรื่องรถที่อยู่ข้างหลังนะครับเราก็ขับไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับเราดูนะครับว่ามีรถอยู่ข้างหลังนะครับ มันมีรถอยู่หนึ่งคันนะครับที่อยู่ข้างหลังบางคนก็ตื่นกลัวนะครับ ว่าจะทำยังไงจะหนีเขาหรือเปล่าครับเดี๋ยวเขาไปของเขาเองนะครับสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับเขาก็แซงเราไปเองเราไม่ต้องไปอะไรกับเขามากนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวรถที่อยู่ข้างหลังเนี่ยที่เราเห็นจากมุมกล้องนะครับเมื่อกี้นะครับเขาก็จะแซงเราไปเองนะครับ ไปแล้วนะครับไม่มีใครมาสนใจเรานะครับบางคนก็ประสบการณ์ไม่มีตื่นๆนะครับก็จะเหยียบคันเร่งหนีไปอย่างเดียวหนีเร่ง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 ขึ้นอย่างเดียวนะครับ นั่นแหละเขาเรียกว่าประสบการณ์ไม่มีนะครับแล้วก็ นี่ต้องแก้ให้ถูกวิธีนะครับเพราะฉะนั้น ศึกษาดูให้ดีนะครับ ถ้าไม่มั่นใจอะไรนะครับดูแล้วโอ้เหมือนจะยากเหมือนจะอะไรยังไงปรึกษาได้นะครับอยากเรียนโทรหานะครับผม ก็อย่าลืมติดตามนะครับที่โลโก้สีแดงๆด้านขวาตรงนี้นะครับกดตรงนี้เลยนะครับกดตรงนี้ครับผม <laughs> กดให้หน่อยนะครับเพราะว่าจะได้ติดตามข่าวสารที่ผมได้อัปเดตขึ้นมาแต่ละวันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าการสอนผมไม่ซ้ำซากจำเจนะครับสอนทุกๆคนก็คือคนใหม่นะครับแล้วก็ถ่ายให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับแนวทาง ให้ดูว่าคนเรากว่าจะมาเรียนได้แต่ละคนนั้นนะครับมีคิดเยอะอะไรบ้างยังไงบ้างเป็นคนขี้ตื่นขี้กลัวขนาดไหนนะครับผมผ่านมาค่อนข้างเยอะนะครับ ผ่านวิธีการสอนมาก็ตั้งมากมายนะครับทักษะคนเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับผม ตอนนี้รถเยอะมากครับ